สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกนะคะ สี่ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนยิงแอดแบบ Gain Friend บน LINE OA เดี๋ยวนะคะฝากแชร์กันไปด้วยนะคะ เพื่อจะมีประโยชน์กับหลายๆ คนถ้าใครที่เริ่มใช้ LINE OA นะคะ อันนี้การยิงแอดของ LINE OA นะคะ เหมาะกับใครบ้างนะคะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ LINE OA ใหม่ๆ แล้วต้องการเพิ่มผู้ติดตาม เพราะว่าเราสามารถยิงเองได้แล้วก็นะคะ เรากำหนดทุกอย่างเองได้เนาะ อ่ะเราก่อนจะรู้เลยก่อนที่เราจะยิงแอดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะยิงแอดแบบ Gain Friend ตัวนี้นะคะ มันคืออะไรนะคะ การยิงแอดแบบ Gain Friend นะคะ Gain Friend Ad ก็คือการยิงแอดแบบเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนนั่นเอง คือเพิ่มผู้ติดตามนะคะ สิ่งแรกนะคะ สิ่งแรกที่ต้องรู้เลยคือ คุณต้องเป็น LINE Official Account แบบ Verify นะคะ แบบ Verify คืออะไรนะคะ คือมีโล่สีน้ำเงินนะคะ ถ้าเป็นสีเทายิงแอดแบบ Gain Friend ไม่ได้นะคะ ยิงแอดแบบ Gain Friend ไม่ได้ ต้องเป็นโล่สีน้ำเงินเท่านั้นนะ โล่สีน้ำเงินเท่านั้น ส่วนสีเขียวไม่ต้องพูดถึงเขานะคะ อันนั้นเขายิงได้อยู่แล้วนะคะ เขาติดต่อเอเจนซี่อะไรเรียบร้อยของเขาเองนะ อ่าเขามีคนรับทำให้อยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับเราเรานะคะ คนที่อยากจะยิงแอดนะ อยากจะยิงแอดแบบ Gain Friend ก็คือคุณต้องเป็น LINE Official Account แบบรับรองบัญชีแล้วเท่านั้น คือเป็นโล่สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงิน คุณต้องเป็น Verify Account นะคะ บัญชีที่ Verify แล้วเท่านั้นนะคะอ่าอันนี้นะคะวิธีการที่จะทำได้นะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ LINE สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านก็คือคนที่เป็นร้านค้าที่มีหน้าร้าน หรือหรือมีเว็บไซต์ที่แน่นอนนะคะ เบอร์โทรชัดเจนติดต่อได้อะไรน่าเชื่อถือหรือจดทะเบียนการค้านั่นเอง ส่วนใหญ่จะผ่านนะคะ เป็นโล่สีน้ำเงินได้เลยนะคะ แล้วก็อ่ะข้อสองนะคะ ข้อสองคือ คุณต้องไม่อยู่กับเอเจนซี่หมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่าถ้าใครที่อ่ะซื้อนะคะเคยเคยสมัครนะ เคยสมัคร LINE OA แล้วนะคะ แล้วเป็นการสมัครผ่านบนเว็บไซต์รู้สึก Line Line ที เอช อ่ะ Line ที เอช เนี่ยจะเป็นจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของของเซลซุกินะคะเซลซุกิก็คือเป็นเขาเรียกเป็นอ่าเป็นเอเจนซี่นะคะ ใครที่ติดอยู่บนเอเจนซี่นะคะ จะไม่สามารถยิงแอดเองได้ ถ้าจะยิงแอดแบบ Gain Friend คุณก็ต้องไปติดต่อเอเจนซี่ให้เขาทำให้นะคะทำอะไรเองไม่ได้เลยนะ เปลี่ยนแพ็กเกจก็ไม่ได้นะคะเอ่อจะเปลี่ยนแพ็กเกจก็ไม่ได้ จะทำอะไรก็ไม่ได้ ส่วนใหญ่คนที่คนที่ซื้อผ่านเอเจนซี่หรือว่าติดต่อผ่านเอเจนซี่ส่วนใหญ่ทำอะไรเองไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะวิธีการก็คือว่าถ้าคุณอยากเอาออกมาทำเองนะ คุณก็สามารถแจ้งเอเจนซี่นะคะแล้วก็ให้เขา ถอดได้ ข้อดีที่เราผ่านเอเจนซี่เนี่ยก็คือเราจะมีบิล ส่วนใหญ่บางคนเขาซีเรียสนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างเราเราที่ทำบน LINE OA ธรรมดานะคะ เราจะไม่มีใบเสร็จ Line จะไม่มีใบเสร็จให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อดีก็คือคุณจะได้ใบเสร็จจากเอเจนซี่นั่นเองนะคะ ส่วนข้อสามนะ ข้อสาม ข้อสามคืออะไร การยิงแอดแบบ Gain Friend บน LINE OA สามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ สี่ แบบก็คือ เพศ อายุ แล้วก็พื้นที่ แล้วก็ความสนใจ อ่า มันเหนือไปกว่าเห็นไหม มันคือเรื่องของความสนใจนะคะ ตัว ad พวกนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือมันจะไปอยู่บนไทม์ไลน์กับ Line Today นั่นเองนะ ก็คือเวลาเคยเห็นไหมไทม์ไลน์คืออะไร คือตรงหน้าฟีดบนเฟซเอ่อบน Line นะคะ บน Line Line ส่วนตัวเวลาเราเข้าไปที่เป็นรูปบ้านรูปอะไรอย่างเงี้ย คือคลิกเข้าไปมันจะเป็นไทม์ไลน์ตรงนี้นะคะก็คือ Line Timeline นะเขาเรียก Line Timeline พวก ad นะคะ ad Gain Friend มันจะขึ้นไปอยู่ตรงนี้ พอใครเห็นมันก็จะแบบสนใจถ้าโฆษณาเราเขาสนใจนะคะ ขอบคุณค่ะแชร์รัวๆนะคะ ถ้าเขาสนใจนะคะ โฆษณาเรานะคะ หรือ ad เราเขาก็สามารถมันจะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนให้เราให้เขาคลิก พอคลิกปุ๊บเขาก็ add เข้ามาเป็น friend เราเลยนะคะ ก็จะได้ greeting message อะไรไป เพราะฉะนั้นนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรายิงแอดก่อนยิงแอดเลยอะเราต้องทำเกรียนตัว greeting message หรือว่าข้อความทักทายเพื่อนใหม่ให้ดีนะคะ ให้ดีเพื่อที่ว่าคนที่คลิกเข้ามาหลงเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะแบบเห็นปุ๊บแล้วตัดสินใจซื้อได้เลย ข้อที่สี่ของการที่ยิงแอดแบบ Gain Friend นะคะ ก็คือเราสามารถนะคะยิงได้ไม่เกิน สามร้อยหกสิบ เหรียญนะสามร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทประมาณนี้นะคะอ่าไม่เกิน หมื่นสองพัน อ่ะนะคะ คืองบประมาณประมาณนี้ไม่เกินอาตีไปไปไม่เกินหมื่นแล้วกันนะคะ ไม่เกินหมื่นบาทเนาะ เพราะว่าเขายังควบคุมให้อยู่ ถ้าใครที่อยากจะยิงเยอะกว่านี้นะคะ ให้ให้ให้ติดต่อเอเจนซี่เหมือนเดิมนะคะ เอเจนซี่ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ มีอภิสิทธิ์ที่จะยิงให้เยอะกว่านี้นะคะ และเราสามารถยิงเองได้ขั้นต่ำประมาณ สามสิบ เหรียญก็คือไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนั่นเอง คือสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถามว่าแพงไหมก็แพงกว่า Facebook เนาะ แต่ว่าคือมันก็ยังอยู่ในหลักพันนะคะ อยู่ในหลักพัน แต่ถามว่ามันจะคุ้มไหม ถ้าสมมุติว่าเออเรา คือถ้าของเราไม่ได้กำไรเยอะนะ ก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้าใครที่เป็นสินค้านะคะ แล้วก็บริการแล้ว แต่ส่วนใหญ่บริการอาจจะค่อนข้างคุ้มนะคะ ถ้า เพราะว่ามันจะต้นทุนอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันถ้ามันไม่แพงมากนะคะ แต่ถ้าใครที่สินค้าราคาสูงหรือกำไรเยอะ ก็ยิงไปได้เลยนะ ยิงไปได้เลย ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าการที่เกณฑ์คือคน add เรามานะคะ อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยนะ คือเคยสอนไปแล้วนะคะ greeting message หรือข้อความทักทายเพื่อนใหม่ เพราะว่าถ้าเราทำข้อความทักทายเพื่อนใหม่ดี พอคน add เราเข้ามาปุ๊บนะเขาก็สามารถเห็นสินค้าหรือตัดสินใจซื้อได้ทันที ในเมื่อเขาสนใจ ad เราแล้ว แสดงว่าเขาต้องสนใจสินค้าเรา พอเราเข้ามาปุ๊บเราสามารถขายได้เลยนะ เราลงสินค้าลงราคานะคะ ลงวิธีการซื้อเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ตัว greeting message เลยนะ เพราะว่าเวลาคนเข้ามาเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเราขายของนะคะ ขายของขายคอร์สขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราใส่ลงไปรายละเอียดเลย เพราะคนอยากรู้ราคาอยู่แล้วนะ แต่เราเขาบางทีเขาขี้เกียจถามบ่อยๆถามบางทีเขากลัวคนส่วนใหญ่กลัว กลัวที่จะโดนยัดเยียด ถ้าสมมุติว่าเขาต้องคุยกับคนและเขาถามราคา เขาก็กลัวว่าเฮ้ยถามแล้วจะโดน force จะโดนแบบ เหมือน เหมือนแบบยังไม่ทันอยากตัดสินใจซื้ออะอยากขอดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอยากจะซื้อเลยก็ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเออไม่ชอบถูกยัดเยียดอะชอบตัดสินใจเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เนี่ยฝากไว้นะ เป็นการอัปเดตนะ ช่วงนี้เป็นปีทองของ LINE OA มาก ๆ ของ LINE Official Account ใครไม่มีถือว่าพลาด ใครไม่ได้ใช้นะ โหโคตรพลาดเลย เพราะว่าคุณใช้ฟรีทุกฟีเจอร์ ฟรีทุกฟีเจอร์นะคะ ถ้าตอนเป็น Line แอดอะคุณต้องเสีย หกพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะ ถึงจะได้ฟีเจอร์พวกนี้นะคะ ที่ใช้ฟรีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น rich message rich menu rich video card message ทั้งหมดนะคะ พวกนี้เอามาใส่ใน greeting message ได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นโพสต์แรกที่เวลาคน add เข้ามา การที่ Line เขาเปิดนะ การที่ Line เขาเปิดให้เราทำ ad แบบ Gain Friend หรือว่าเพิ่มเพื่อนมาเนี่ย มันก็ช่วยเราได้เยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องช่วยตัวเองก็คือเราทำโพสต์แรกนะคะ ตั้งแต่ทักทายเพื่อนใหม่มาให้ดี พอคนกดเพิ่มเพื่อนมาปุ๊บขายทันทีเลยนะคะ เขาจะตัดสินใจซื้อได้เลยทันที เรื่องนี้นะคะ มันเป็นเรื่องใหม่แล้วเพิ่งไลน์เพิ่งเปิดมาใหม่นะคะ เพิ่งเปิดตัว Line Gain Friend นะคะ Line Gain Friend มาใหม่ เราสามารถยิงแอดเองได้นะคะ เราสามารถยิงแอดเองได้นะคะ แต่ต้องรอนะคะ รออนุมัติ สอง วัน ซึ่งเงื่อนไขนโยบายการยิงแอดนะคะ นโยบายแอดนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ Facebook นะ นโยบายแอดก็จะคล้ายๆกับ Facebook ต้องศึกษาให้ดีนะคะ ถ้าเป็นสินค้าต้องห้ามนะคะ ก็ไม่ควรจะโฆษณาให้ระวังไว้ แต่ส่วนใหญ่นะคะ คือถ้าเราเป็นสินค้าปกติแล้วอะยิงได้ปกตินะ แต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหานะคะ ถ้าใครที่ทำเรื่องของเป็นสินค้าผิดกฎหมาย สินค้าต้องห้าม พวกเจล พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบน LINE ก็ห้ามเหมือนกันนะคะ บน LINE ก็ห้ามเหมือนกัน ก็คือพยายามนะคะ ดู ดูดีๆ ถ้าสมมุติว่าสินค้าเราไม่ได้แบบ มีปัญหาอะไรนะคะ ก็อุทธรณ์ไปได้เหมือนกันเนาะ เมื่อก่อนมันเพิ่มไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเป็นโอกาสของทุกคนแล้วนะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะคะ ดึง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะดึงคนมาแล้วเป็นคนที่ใช่แล้วก็เป็นลูกค้าที่ เรารู้สึกว่ามัน คือเขามีโอกาสจะซื้อแน่นอน มันอยู่ที่คอนเทนต์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำคอนเทนต์ที่ดึงคนที่ใช่เข้ามาจะได้ไม่ broadcast แล้วเปลืองนะคะ อ่ะโอเค ฝากไว้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่แอดก้อยปริษานะ แล้วก็เจอกันในคอร์สนะคะ โอเคนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ